สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี เช้าวันพฤหัสนะครับวันนี้ ช่วงนี้มัจฉาต่างๆกำลังออกดอกนะครับ ทั้งเหลืองทั้งชมพู ทั้งมัจฉานุนะครับ กำลังออกดอกเลยครับช่วงนี้ วันนี้ผมก็ได้ฤกษ์งามยามดี <laughs> จะมาซ้อนกระถางกันนะครับ เพราะว่ากระถางที่ปลูกเลี้ยงมามันก็รากเดินทั่วกระถางแล้วเนาะ มันควรจะมีบ้านที่ใหญ่โตขึ้น รากก็จะได้ไปไกลๆ ลำก็จะได้อ้วนๆนะครับ มัจฉาพวกนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับเนาะ สีดอกมันจะดูเข้มสวย เป็นไม้เมล็ดนะครับ ก็เลี้ยงไว้หลายกระถางอยู่กำลังออกดอกเลยครับ ถ้ามันกอใหญ่ๆนะคุณผู้ชมเนาะ มันจะคงอลังการมาก คงสวยหวานหอม ไม่หอมนะคุณผู้ชม กลิ่นมันจะอ่อนๆนิดนึงมัจฉา เนี่ย อย่างกรณีถ้าคุณผู้ชม ถ้ามันออกดอกนะ คงสวยน่าดูแล้วก็ กำลังออกดอกนะครับ ช่วงนี้เนาะ กำลังแทงเปิดตาดอกออกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยน มาซ้อนกระถางกัน มันก็จะมีหลายโทนสีเนาะ บางต้นก็สีเข้มนะครับเนาะ บางต้นก็สีอ่อน พวกนี้จะเป็นไม้สุ่มคุณผู้ชม มันจะออกมาแบบหลากหลายสี โทนสี นี่ขนาดต้นเล็กๆนะครับคุณผู้ชม ดอกยังออกขนาดนี้ ต้นเท่านิ้วก้อยเองนะครับเนี่ย ก็ให้ดอกที่ดกมาก เป็นมัจฉาพันธุ์ดีนะครับเนาะ นี่คุณผู้ชม ดอกเข้มปิดปีเลย หลายท่านที่ซื้อไปชุดก่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ ออกดอกบ้างหรือเปล่า ไม่เห็นส่งรูปมาให้ดูเลย ผมขายไปเป็นร้อยกระถางนะ นี่คุณผู้ชม ลำที่ไม่มีใบเนี่ยจะออกดอกเก่งมาก สังเกตดูนะครับ สังเกตดูมัจฉาอันที่มันไม่มีใบเนี่ย มันจะออกดอกทุกก้านเลย แต่ว่าด้วยคนเลี้ยงมันจะดูแบบไม่สวยไง ดูโล้นๆใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วไอ้ที่ไม่มีใบเนี่ยนะครับ ตัวออกดอกเลย ผมก็ทำการแช่กาบมะพร้าวไว้แล้วครับ มะพร้าวโหน่าใช้มากคุณผู้ชม เด้งเป็นเนื้อหมูเลย <laughs> แช่ไว้1คืนแล้วนะครับ จะเอามาเสริมใส่กระถางมัจฉา มันจะได้แบบว่ามีรากไปได้ไกลๆนะครับ กระถางผมก็ซื้อเตรียมมาไว้นานแล้วแหละ กะว่าจะเปลี่ยนสักทีก็ไม่ได้เปลี่ยน มัวแต่ติดงานนะครับ วันนี้ได้เลิกแล้วครับ เลิกดีละ <laughs> กระถางก็เป็นกระถางไม้นะครับ 8 นิ้วเนาะ มาเปลี่ยนเป็นกระถางไม้บ้าง มันจะดูเป็นแบบ ธรรมชาติหน่อย ธรรมชาติ ธรรมชาติ ใส่กระถางพลาสติกมันก็จะดูแบบ ปลอมๆหน่อย <laughs> อันนี้เป็นความมโนของพ่อค้านะครับเนาะ แต่ผมชอบใส่กระถางไม้ นี่ครับ รากมันก็ออกมาเต็มนอกกระถางละ ถ้ามันมีบ้านที่ใหญ่ขึ้น มันมีรากไปได้ไกลขึ้น มันก็จะ ลำก็จะใหญ่ขึ้นคุณผู้ชม ดอกก็จะออกดก เหมือนเขาได้รับสารอาหารเยอะขึ้นแล้วนะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ เอาวางซ้อนไปแบบนี้เลย ผมจะไม่แกะออกจากกระถางแล้ว เดี๋ยวรากเขาจะช็อตนะครับ มันจะอันนี้ไป เดี๋ยวรากมันจะสะดุด ลำก็จะไม่ค่อย อวบอ้วนขึ้นมาอีก เอาใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ พลางๆกระถางดำไว้ มัจฉาก็เป็นกล้วยไม้พันธุ์ที่นิยมเหมือนกันนะครับเนาะ ลำมันจะคล้ายๆม่อนไข่ แต่ว่า มันจะสั้นกว่า มันจะเล็กกว่า แล้วเราก็ใช้ลวดนะครับ สอดไปตรง รูของกระถางนะครับ ทั้งกระถางใหม่กระถางเก่ามัดประกบกันไว้ มันจะได้แน่นๆหน่อยเวลา เรารดน้ำก็จะได้ไม่โยกนะครับ ผมจะให้ความสำคัญกับการมัดลวดนะครับ มันจะได้ ไม่เป็นปัญหาเนาะ จากนั้นเราก็มัดเลยครับ มัจฉานุก็สวยนะครับ มัจฉานุมันก็จะดอกสีขาว ข้างในก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ ส่วนมัจฉาเหลืองก็จะ เหลืองทั้งดอก สวยคนละแบบครับ มัจฉาชมพูก็จะดูแบบหวานๆเนาะ มัจฉาชมพูก็สวยไปคนละแบบนะครับ แล้วเราก็เอาลวดมัดใส่ไว้เลยนะครับ ผมมีประมาณอยู่ 2 กระถางนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ โทรมาแบ่งให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งขายให้ไป บางทีอัพวิดีโอแล้วก็ ทำให้คุณผู้ชมอยากได้เนาะ <laughs> แล้วไม่มีขายก็ มันทำให้อยากแล้วก็จากไปแบบว่าไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวผมก็จะแบ่งให้นะครับ 2 กระถาง ถ้าใครอยากได้ก็โทรมาครับ ผมขายกระถาง 500 นะครับ อยากได้ก็โทรมาแบ่งได้นะครับ จากนั้นผมก็จะตัดกาบมะพร้าวเนาะ ใส่เข้าไปตรงร่องของ ช่องว่างของกระถางนะครับ ตัดหน่อยเวลาใส่แล้วมันจะได้แบบพอดีกับขอบกระถางนะ มันจะได้ไม่เลยขึ้นมา แล้วก็จะได้ดูแบบว่าสวยงามนิดนึง นี่ครับกาบมะพร้าวนิ่มมากแช่น้ำไว้คืนหนึ่งละ กาบมะพร้าวก็หายากนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับก็ประมาณนี้ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกแล้วครับ เริ่มปูดตาดอกออกมาแล้ว นี่ครับแน่นแล้วแน่นแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวรากเขาก็จะไปทั่วกระถางเอง ลำก็จะได้อวบอ้วนออกดอกให้เราแบบว่าสมบูรณ์สมบูรณ์ นะครับ จัดทรงให้สวยงามนะครับ มีแบ่งให้2กระถางนะครับให้2กระถางพอเดี๋ยว มันจะหมดผมจะสะสมไว้ ก็ประมาณนี้นะครับสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้แล้ว มัจฉาครับมัจฉาชมพูครับ500 บาทนะครับกระถาง ไลน์มานะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูจะแบ่งให้แค่2กระถาง สวยนะครับนี่ ลำเต็มกอเป็นแบบกระถางเลย อยากได้ก็โทรมานะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการสั่งซื้อนะครับที่ซื้อมาซื้อตลอดเลย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวจะไปแพ็คของละ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ